สวัสดีค่ะพบกับ Pinny แล้วนะคะใน
นี่แหละ และภูมินค่ะ ในไฟแดงอาทิตย์
ไฟในเฟซ
ที่
พี่
ในคืนที่2 12 AM เริ่มกันเลยเราวิ่งมาห้องยามแล้วนะคะ
ค่ะ อาจจะงงนะคะว่ามันว้ามาได้ไงคะ
ตัดคลิปจบ
ตัดคลิปค่ะโอเคค่ะ เราก็จะ
เดี๋ยว
วาร์ปไปดูอีกทีนะคะ ค่ะแล้วก็ยังตรวจเพราะว่า พี่ๆยังอยู่ที่เดิมค่ะ
ใครยัง อะไรอยู่ที่เดิม
กลับไปที่เคยค่ะมาแล้วค่ะ
ห้องยามค่ะ
ก็นะคะ นี่ตีหนึ่ง
วิธีป้องกันก็คือทำอย่างเงี้ยใส่หน้า ไม่ใส่หน้ากากแบบนี้ใส่หน้ากากเนี่ยใส่หน้ากากเพราะนี่เป็นภาคสองว่าเขาคือวีส่วนปินคือเจอร์มี่ ไม่ใส่หน้ากากแบบเกรียนมากหรือใส่หน้ากากแบบนี้ดิ
ใช่
ปินไม่สบายเหรอ ไม่ใช่พัดลมปินต้องดูพัดลม
ใส่หน้ากากแล้วไปไหนรู้ไหมคะ
ปินเห็นไหมนี่พัดลม นี่พัดลม
เราก็จะหรือไม่ก็ถ้าไม่ใส่หน้ากากก็
ก็วิ่
วิ่ง หนีไปตรงนู้นได้นะคะ
งไป ถ้าหมู่บ้านของ คนไหนมีพี่ หรือใครก็ได้ที่เขาปั่นจักรยานอยู่นะคะแล้วก็เล่นอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไร
พี่ๆแบบพี่ๆ ใช่ แล้วก็แอบวิ่งหนีนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะให้ใครเป็น เป็นวิญญาณดี
ลืมตอนนี้มัน 3 AM แล้วไม่ใช่เหรอ
ลาก่อน
เอ้ยยังไม่ 3 AM นี่มันยังไม่ 6 AM เลย
ค่ะ
แล้วก็รอจนกว่าจะตัดคลิปไปสำรวจไป
เราจะ ตัดคลิปไปข้ามไปตรงที่มันอันหรูหราเฟื่องฟ้าอลังการเลิศแมนแตนนะคะค่ะ
นี่ก็ 4 AM แล้วนะคะ
ก็ยังพี่ๆก็ยังไม่มาคือสองสงสัยมันจะนิดเดียว
อาจจะมาแล้วก็กลับอะไรอย่างนี้
เราต้องส่งหน่วยสำรวจค่ะ ไปพูดว่าเฮ้ยปั่นจักรยานมาทางนี้หน่อย
ไม่เอาไม่ไป
โอเค ไปพูดกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเรียกพี่ๆนะคะ
กินก็เดินไป ต้องโอเคที่แบบ
พี่ๆก็ยังไม่มานะคะแล้วก็จะ
พี่ก็ยังไม่มาแล้วก็เจอ3คนนะ3พี่น้องสไตล์อีนี้ทุย
ค่ะกลับไปที่เดิมค่ะ
นี่เกิด ปรากฏการณ์
กลับมาต่อค่ะ
คนนั้น ค่ะเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้สามพี่น้องเมื่อกี้เขาไม่ใช่3พี่น้อง มีพันชี่ JPP แล้วก็เออร์นี่นะคะเออร์นี่เอิร์นเดี๋ยวเราไปติดตามเออร์นี่ได้นะคะ
ฮะ เอิญอยู่ด้วยเหรอเรียกเอิญมาเรียกเอิญมา
มันไม่เห็นเอิร์นจริงๆเหรอ เอ้ยไม่ใช่บินไม่เห็นเอิร์นสับสนสับสน
ตี
ตึงตึง
ยัง
ตึง
ตีสี่
เอ้ยมันตี 5แล้วไม่ใช่เหรอ
เออตีห้า เราจะพักไป6 โมงเลยนะคะถ้าไม่มีตัวอะไรมาขัดขวางถ้าขัดขวางแล้วก็โอเคค่ะ
ตึ
เราก็กำลังแบบ
งตึ
เย่
งตึ
เย่เย่เย่
งตึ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 งเย้คืน3
อย่า
12 AM
เดี๋ยวก่อนดิอย่าเพิ่งอย่ามาถามนะคะว่าลูกบอลสีชมพูหายไปไหนนะคะคุณภูมิที่เกียจถือแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ถือแล้วค่ะ
เออใช่เกลียดถือจริงๆจะเย้
ถ่ายเฮ้ยจะถ่ายชุดพูดเร็วหันมา
เย้
เย้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ
ตูนนี่คือลูกบอลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> ต้องไหว้เลยนะครับ สวัสดีค่ะ